โจ๊กต้องต้มให้เละ ถ้าต้มไม่เละ มันไม่เป็นโจ๊ก โจ๊กใส่ไข่หรือเปล่า
ใส่ใส่
จะใส่ไข่เป็ดหรือไข่ไก่
ขอไข่ไก่แล้วกัน
โจ๊กเอาชามเล็กชามใหญ่
ขอใหญ่เลย
กินที่นี่หรือห่อไป
ฝากลูก
พิเศษหรือธรรมดา
เฮ้ยพิเศษเลยพิเศษเลย
โจ๊กใส่หมูหรือเปล่า
ใส่ครับ
จะใส่หมูสับหรือหมูบด
เอาหมูบด
โอ้ยโจ๊กหยอกกระเทียมพริกไทย
ของชอบ
ใส่ขิงนิดหน่อย โรยต้นหอมผักชี
โอ้ยฝีมือ
โจ๊กโอ้ยโจ๊กหมดแล้ว
อ้าว